ผู้ชมฮะและวันนี้มาออกสลากสัญจรต้องพบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทนะครับท่านผู้ว่าณทีมนตรีวัฒน์และท่านเป็นกรรมการประธานกรรมการในการออกรางวัลด้วยสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ว่าครับโอ้โห อยากให้เชิญชวนประชาชนเนี่ยมาชัยนาทกันหน่อยฮะเชิญฮะ
คือชัยนาทเราดูเหมือนเป็นจังหวัดเล็กๆไม่มีอะไรแต่จริงๆเรามีดีกว่าที่คิดนะครับท่านจะมาเที่ยวแบบไหนล่ะเที่ยวแบบชมธรรมชาติ
ครับ ครับ
เราก็มีป่าเขาลาวเทียนนะครับมีเขื่อนเจ้าพระยาซึ่งเป็นเขื่อนทดน้ำแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ
ครับ
ในหลวงรัชกาลที่ 9 มาเปิดทรงมาเปิดนะครับเมื่อปี 2500 หรือท่านจะเอาแบบสาย คงกระพันชาตรี
ครับ
สายเข้มขังท่านก็ไปวัดหลวง พ่อกวย
ครับ
วัดหลวงปู่สุขป่าคลองมะขามเท่าได้หรือจะมาดูชมธรรมชาติเรามีสวนนกนะครับ
ครับ
สวนนกชัยนาทเป็นสวนนกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับ มาเที่ยวนะครับเรามีอาหารการกินที่อร่อยด้วยนะครับในหลายร้าน มาเยี่ยมชมแล้วก็ลองไปดูในเน็ตได้ว่าจะมีร้านไหนขอเชิญชวนนะครับชัยนาทมีดีกว่าที่คิดครับ
ครับ ครับ